เฮ้ยวันหนึ่งเนี่ยสาวญี่ปุ่นที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง
เลย
อะไรอร่อย
อะไรก็ได้ที่มีคนเลี้ยงอร่อยหมดค่ะ
<laughs> ซัดเลยซัดเลย
พี่แฟนถ้าสมมติเช็คบิลออกมาเป็นแสน
โถพี่ก็ขายตูดพี่ก็ขายตูดอะ <laughs> แบบเนี้ย
หนูจะพาพี่ไปออนเซ็นในกรุงเทพ
จริงเหรอบ่อรวมเปล่า
บ่อรวมก็ได้ ก่อนจะลงออนเซ็นเนี่ยตามธรรมเนียมเนี่ยต้องอาบน้ำให้สะอาดก่อนต้องแก้ผ้าให้หมดเลยนะต้องแก้ผ้าให้หมดเลยนะ
จริงเหรอ สวัสดีครับชาว Power Bank Channel วันนี้พบกับช่อง Power Bank Channel กับช่อง
เอโกะ So Hungry ค่ะ
วันนี้เรามีนัดเดทกับสาวสวยคนญี่ปุ่นเลย เราอยากจะมารู้ว่าเฮ้ยวันหนึ่งเนี่ยสาวญี่ปุ่นที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง วันนี้ก็เลยบอกว่าเริ่มต้นด้วยหิวพี่แบงค์หิวก็เลยบอกเอโกะงั้นเดี๋ยวเรามานั่งคุยนั่งกินกันก่อนที่ร้านมาซูมากิซูชิบาร์นะน้องเอโกะก็เป็นคนพามาเนาะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามาซูมากิซูชิบาร์มีอะไรให้เราทานแล้วน้องเอโกะจะแนะนำอะไรให้พี่แบงค์ทานบ้างนะเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้าน มาโซมากิซูชิบาร์ใช่ไหมที่น้องเอโกะพามาเอโกะพี่ไม่ค่อยถนัดว่ะ <laughs> เอโกะช่วยดูเลือกสั่งให้พี่หน่อยได้ไหม
ได้เลย
อะไรอร่อย
อะไรก็ได้ที่มีคนเลี้ยงอร่อยหมดค่ะ
<laughs> เฮ้ยวันนี้พี่แบงค์เลี้ยงหนูเอ้ยน้องเอโกะซัดเลยซัดเลย
พี่แฟนถ้าสมมติเช็คบิลออกมาเป็นแสน
โถพี่ก็ขายตูดพี่ก็ขายตูดอะ <laughs> แบบเนี้ย โอเคออเดอร์นะครับ
รับอะไรดีครับ
ไอ้เหี้ย นี่กูมาเดทกับน้องเอโกะก็สองคน แล้ว มึงโผล่มายังไงเนี่ย
ไม่ รับจ็อบอาชีพเสริมมาเป็นเด็กเสิร์ฟร้านนี้ ยามว่างงานทำ YouTube
เอโกะย้ายร้านได้ไหม
รับจ็อบหยอกหยอกหยอกมาด้วยมากินข้าวโธ่
อ๋อเมื่อกี้ข้าว
อ่ะเดี๋ยวให้น้องมาจดจริง
อ่ะ
เอาเป็น
คือที่เขาบอกว่า เขาจะ รีพีท อาหารเนี่ย พี่ก็อไปอย่างนั้นอ่ะกูจำไม่ได้แล้วทำเหี้ยอะไรไปบ้างเนี่ย รีพีทมากูจำไม่ได้แล้วสั่งอะไรไปบ้างวะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาออกเดทกับสาวญี่ปุ่นเนี่ยวันๆนี้ทำอะไรบ้าง
ถ้าสมมติวันที่ว่างเลยจริงๆนะ
อืม
ตื่นเช้ามา
กินกิน
<laughs> ตื่นเช้ามาใช่ปะหนูก็จะไปจองนวดที่เมืองไทยนวดถูกมา
อ๋อเหรอคือสาวญี่ปุ่นเขาก็ชอบนวดกัน
ก ชอบนวดชอบนวดแต่ถ้าสมมติว่าวันไหนถ้าแบบว่าตารางกับเพื่อนตรงก็จะไป
เออ
ตกปลา
ฮะ
ชอบตกปลา
ยูตกปลาเป็นด้วยเหรอ
สนุกมากชอบมากไปฝั่งพวกระยองหรือว่าไปสัตหีบฝั่งนู้นแล้วก็ขึ้นเรือแล้วก็ไปตกปลา
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็พอได้ปลามาแล้วเนี่ยคนญี่ปุ่นสับปลากันบนเรือเลยจ้าเรียบร้อยก็คือ
เอากินอย่างนั้นเลยนะ
ใช่กินบนเรือเลยคือมันดีมาก
หรอแล้วเรามีแรงเยอะกับปลาเหรอ
นี่เขาช่วยเยอะ
อ๋อมีคนช่วยเยอะทั้งแฟนคลับน้องเอโกะทั้งแฟนคลับช่อง Power Bank Channel เนี่ยถ้าใครอยากให้พี่แบงค์พาน้องเอโกะไปพาไปตกปลาอย่าลืมคอมเมนต์มาข้างล่างนะ
แอ
ดีป่ะ
ดี
ได้สัก100คอมเมนต์เนี่ยไปเลยโกะไปตกปลา ดีป่ะ
อยากอยากอยาก
อยากด้วยดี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  มาทำไมเนี่ย
เนี่ยเราไม่เคยกินอาหารญี่ปุ่นไง ผมก็ต้องมาสอนการกินก่อนที่มันถูกต้องว่ากินยังไง
นี่กูมาเดทกับน้องเอโกะเขาสองคน
ก็นี่ไงเดี๋ยวสอนเสร็จก็จะไปมาสอนก่อนก่อนอื่นนะการกินซูชิถูกต้อง
เออ
นี่ อันนี้เขาเรียกโชยุนี่เทไปเลยฟืบนี่ละกันนี่ นี่จิ้มนี่ กิน พี่กินแบบเนี้ยอย่าไปกินแบบอื่นเดี๋ยวเขาหาว่าบ้านนอกเข้าเมืองถูกไหมโกะไม่ถูกไหมถูกไหม พี่มั่วเหรอ
มั่ว
อ๋อโอเค
เอาคุณบอกคุณเซียน
เอาไม่เป็นไร ไปก่อนนะ
อ่ะ
ตามสบายตามสบาย
สรุปว่าไอแบบที่ตาออมมันทำเมื่อกี้ไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> อ่าไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะแล้วปกติต้องทำยังไงอ่ะ
อ่ะปกติเลยใช่ปะ
ครับผม
มันก็จะมีวาซาบิอะปกติเขาจะไม่ละลายในโชยุ
อื
อืม
ม
ถ้าวิธีที่กินที่ถูกต้องคือเอาไว้บนปลา
อ่า
ที่ จุ่มนิดนึงนิดเดียวพอ
อ๋อต้องนิดเดียวพอ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียรสชาติของปลา
อ๋อ
แล้วก็กิน
อืมแค่เห็นน้องกินผมก็อิ่มแล้วครับอันนี้คือฮามาจิป่ะ
มาจิค่ะ
วาซาบิไปนิดนึง
อืม
ใส่นิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้เสียรสชาติของปลาแล้วก็
ค่ะ
อืม สวรรค์ลำไร ทานอาหารญี่ปุ่น ที่ญี่ปุ่นเนี่ยที่ร้านไหนเนี่ย เราต้องดูที่ไข่หวาน
ใช่
ถ้าไข่หวานอร่อย แสดงว่า
แสดงว่าร้านนั้นอร่อย
อ๋ออันนี้คือสูตร
สุด
ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเรามาลองไข่หวานกัน
ได้ค่ะ
อ๋อ เราจะไปขึ้นจมูก นี่
อืม
ด้านข้าง
อืม
อร่อยครับเชฟ
แล้วก็อย่างแบบพวกแบบ อันนี้ก็
อือหือ อิคุระ
จะงงว่า จะจิ้มตรงไหนใช่ปะ
เออใช่
ไม่ได้แบบทาโชยุมาให้ล่วงหน้าใช่ปะก็จะแบบ
ครับ
มาแปะแปะบางทีก็จะมีแตงกวาอยู่ใช่ปะก็จะเอาแตงกวามาแปะข้างบนแทนเอ้ยมา
อ๋อ
ทาแทน
อ๋อ มันต้องอย่างนี้
ใช่
แล้วก็เอามาแปะตรงนี้
ใช่แล้ว ไข่เยอะมากอ่ะ
ให้ไข่เยอะมาก ให้ไข่เยอะมาก พอมันเยอะเนี่ยมันแตกข้างในปาก
ใช่อร่อยมาก
เฮ้ยอร่อยอ่ะมันมีแล้วมันกลายเป็นว่ามันมีรสชาติเลยเนาะ อันนี้โฟกาอร่อยน้องเอโกะอ่ะ พี่บางตักให้ โอ้โห
หมดแล้ว
สมกับชื่อเอโกะ So Hungry จริงๆราชินีกินจุนี่ไม่ได้มาด้วยแบบว่าง่ายๆเลยนะเนี่ย ไม่เหลือสักอย่างเลยเนาะเอโกะสุดยอดมาก
หนูเบาๆแล้ววันนี
นี่เบาๆด้วยใช่ไหมนี่คือ่วันเบาๆของเอโกะนะครับทุกคน
้ ใช
ตอนนี้อิ่มแล้วพี่แบงก์ก็ เริ่มอยากจะผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย
หนูมีที่แนะนำค่ะวันนี้
จริงเหรอ น้องเอโกะจะพาพี่แบงค์ไปไหนต่อ
ใช่ หนูจะพาพี่ไปออนเซ็นในกรุงเทพ
จริงเหรอบ่อรวมเปล่า
บ่อรวมก็ได้
ไปลงบ่อรวมผมกับน้องเอโกะถ้าใครอยากดู ตามมาตามมา โห น้องเอโกะพาพี่แบงค์มาที่ไหนแล้วครับเนี่ย
นายูโมโตะสปาค่ะ เป็นออนเซ็นกลางเมือง
ออนเซ็นกลางเมืองเลย
แขกที่จองมาจะเป็นแช่ออนเซ็น couple นะคะ
เป็นแช่ออนเซ็น
ค่ะ
คู่กัน
ค่ะ
ด้วย
ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ครับผมได้ครับรอหลายๆคู่ก็ได้ครับ โหน้องเอโกะน้องเอโกะก็จะชอบมาแช่
ออนเซ็น
สปาออนเซ็นอย่างนี้ประจำเลยใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อมีรองเท้ามาเปลี่ยนมาขออนุญาต มี welcome drink ด้วย
ตอนนี้จะเป็นเปลี่ยนใบชาชานะคะ
อ๋อกินแล้วเป็นไมเกรน โอเค
ตอนนี้ห้องพร้อมแล้วเชิญที่ห้องได้เลยค่ะ
เอาพร้อมแล้วเหรอไปไปไป
ถ้าพี่แบงค์ไม่กล้าแก้ผ้าหมดมีอันนี้ให้ กางเกงใน
เฮ้ยเฮียกูนึกว่าไอ้ผ้าปิดตานอน ไอ้เฮียแม่งโคตรบางเลยว่ะเห็นยันลำไส้ใหญ่กูเลยเนี่ย เฮ้ยไม่เอาอ่ะถอดหมดดีกว่าน้องเอโกะ <laughs> แบบนี้พี่ไม่ถนัดโอ้
ถึงส่วนของออนเซ็นแล้ว
โหนี่คือออนเซ็น
ใช่ก็เดี๋ยวจะก่อนจะลงออนเซ็นเนี่ยตามธรรมเนียมเนี่ยต้องอาบน้ำให้สะอาดก่อนต้องแก้ผ้าให้หมดเลยนะต้องแก้ผ้าให้หมดเลยนะ
ฮะจริงเหรอ
หันหลังไปก่อนนะเดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อน
ต้องหันหลังด้วย
ใช่หันหลัง
เอาวะรีบเลยรีบเลยรีบอาบให้เสร็จเลยน้องเอโกะเดี๋ยวพี่หันหลังให้อ่ะ
เสร็จแล้วพี่แบงค์
เสร็จแล้วเหรอคะน้องเอโกะ เฮียอะไรเนี่ย มึงมาไงเนี่ย
ฮะ
มึงมาไงเนี่ย
อ้าวเขาพี่หยงมาแช่ออนเซ็นไง โอ้แช่ตั้งนาน
ไอ้เหี้ยกูมาเดทกับน้องเอโกะสองคนมึงรีบไปเลยนู่นนู่นนู่นทางออก อะไรวะโอ้โห มันก็ไม่บอกโอ้โห
โอเคค่ะ
โอ้โหน้องเอโกะไหนบอกต้องถอดหมดไง
ก็ตั้งใจจะถอดหมดแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวออกสู่สาธารณชนเราจะถอดหมดได้ยังไง
เอาเหรอ
ใช่
เลยอดถอดหมดเลยเฮ้ยมึงพวกมึงคัดที่หมดเลยเปลี่ยนจาก YouTube เป็น OnlyFans ได้ไหม
เดี๋ยว
<laughs> ถอดหมดเลยนะรีบเลยนะ โอเค โอเคพร้อมแล้วครับน้องเอโก
ไม่ถอดเหรอพี่
อะไรนะไออย่าเพิ่งถอดเลยเดี๋ยวคนดูเขาจะรู้ว่าพี่ท้องอยู่9 เดือนนะ โอ้งั้นเอางี้ดีกว่าไหนๆก็มานั่งคุยกันอยู่สองต่อสองแล้วนะพี่ก็อยากจะรู้ล้วงความลับของน้องเอโกะน้องเอโกะเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหมแต่ทำไมถึงมาอยู่ที่ประเทศไทยอะครับ
ตอนแรกเลยคุณพ่อย้ายเขาถูกส่งย้ายจากญี่ปุ่นมาทำงานที่เมืองไทยก็เลยมาค่ะกันทั้งบ้าน
อ๋อ อ๋อมากันทั้งบ้านเลยแล้วน้องน้องเอโกะก็เลยต้องอยู่ที่ประเทศไทยเลยแล้วเป็นไงบ้างที่ประเทศไทยชอบไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ชอบมาก
หรอถ้าเทียบกับญี่ปุ่นอะ
ญี่ปุ่นก็ดีแต่รู้สึกประเทศไทย freedom กว่า
freedom กว่านี่มัน freedom แบบไหน
มันไม่มีกฎเกณฑ์
เออเหรอเฮ้ยไม่มีกฎเกณฑ์ด้วย
กฎเหมือนกฎแบบมีเหมือนมีกฎไว้แต่มีไว้ให้แหกมีไว้ให้แหกอะ
อ๋อมีไว้ให้ไอสัตว์เอ้ยกูคิดดีไม่ได้เลย <laughs> อะไรอย่างคำว่า freedom ของน้องเอโกะที่บอกมา มันมีอะไรบ้างที่น้องเอโกะบอกว่ามัน freedom อ่ะ
ถ้าก่อนโควิดเนี่ยร้านอาหารเปิด24ชั่วโมงญี่ปุ่นได้แค่เซเว่นถ้าแบบดึกมากๆแล้วใช่
อ่าฮะ เอาเหรอก็ตอนดึกๆใช่ป่ะอ๋อ
เรื่องเวลา
เรื่องเวลาเวลายังไงครับ
เอาจริงๆอยู่ที่ญี่ปุ่นอะการที่ไปทำงานไปเรียนหรือว่าอะไรสายสักนาทีหนึ่งอะอันนั้นคือโดนด่าชิบหายไววอดจนแบบไม่รู้จะแบบเอาหน้าไปมีที่ไหนคือแบบการมาสายนี่คือแบบเครียดมาก
อ่าฮะ เออ คือ แม้แต่นาทีเดียว
นาทีเดียวเขาก็ซีเรียส
การที่อยู่ที่ประเทศไทยมันก็ค่อนข้างที่จะ flexible มากกว่า
ใช่
เนี่ยการที่น้องเอโกะเป็นสาวญี่ปุ่นสวยๆเนี่ยมาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยนะพี่อยากรู้ว่าน้องเอโกะเนี่ยคิดยังไงกับผู้ชายไทยบ้าง
อืม ชายไทยอะน่ารักมากเลยนะ
จริงปะ
คือแบบ Lady First take care ดูแลเอาใจใส่มารับมาส่งถึงบ้านพาไปกินข้าวก็เลี้ยงข้าวถือของให้ช้อปปิ้งอะไรก็แบบตามให้สมมติข้อเสียก็เจ้าชู้ชิบหายเจ้าชู้ชิบหายไว้วอดเลยไม่สลับรางเป็นว่าเล่นเลย
<laughs> สเปคผู้ชายของน้องเอโกะเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ขอคนที่กินได้เท่าหนู
กินได้เท่าหนู เดี๋ยวขอกูค่ะกลับไปหัดกินก่อนพาหนูไปเลี้ยงข้าวได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
อ่ะข้าวแก๊บกูแรกไอ้เหี้ย
รูปร่างหน้าตาก็ชอบคนเอเชียไม่ชอบคนฝรั่ง
อ่ะกูเอเชีย <laughs> ไม่
ใช่
แล้วหน้าตาแบบประมาณยังไงของคนเอเชียที่น้องเอโกะชอบ
ถ้าเป็นคนไทยเลยชอบแบบ แบบ แบบก๊อปไม้ช่วงที่แบบว่ามันพีคๆแบบก๊อปไม้ช่วงที่แบบว่ามันพีค
ขอบใหม่โอ้โห
Come closer, มา chit chat for a while.
เอาละเว้ยงั้นถ้าอย่างนั้นตอนนี้ก็ถึงเวลาสำคัญของผมแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่อง Power Bank Channel ด้วย แล้วก็อย่าลืมช่อง
เอโกะ So Hungry ด้วยค่ะ
ครับผมสำหรับตอนนี้ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ